สวัสดีครับ พบกับรายการ MBS Tip รายการไอทีที่จะพาคุณมาพบกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และ notebook รวมถึงซอฟต์แวร์ที่น่าสนใจ เช่นเรื่องราวที่จะนำมาให้ชมกันในวันนี้ไปชมกันเลยครับ
ครับแล้วกลับมาพบกันนะครับกับเรื่องราวของตัว PDF ไฟล์นะครับ ซึ่ง เป็น format ที่เรียกได้ว่าใช้กันอยู่มากมายอยู่ในปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใช้ไฟล์เอกสารบ่อยๆ ต้องส่งงานบ่อยๆนะครับ แล้วก็ทำเกี่ยวกับงานเอกสารที่จะต้องมีการส่งเมล หรือว่าการปรับนะครับ ส่ง ให้กับลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆนะครับ หรือว่าเป็นในสำนักงานเองนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้งานเจ้าตัว PDF เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็น format ที่นะครับเป็นกลางนะครับ ใช้กันทั่วโลกเลย รวมถึงเป็น รูปแบบของไฟล์ที่เรียกได้ว่าส่งไปให้คนอื่นๆดูได้โดยที่เขาไม่สามารถแก้ไขไฟล์ได้เองนะครับ ก็เป็นเอกสารเหมือนยืนยันนะครับ ส่งไปส่งมารวมไปถึงนะครับ การทำไฟล์ให้เป็น PDF ก็เพื่อใช้สำหรับการอ่านนะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้เกือบทุก format เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS เอง Android นะครับ Windows Linux นะครับ แล้วก็ iOS อะไรต่างๆ เครื่อง Mac นะครับ เครื่อง PC ทั่วไปก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ เป็น format ที่เรียกได้ว่า เป็นที่นิยมในการใช้งานกันมากทีเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าในวันนี้นะครับที่ผมหยิบยกนะครับเรื่องราวของโปรแกรม PDFZilla มาเนี่ยเหมือนในช่วงต้นรายการนะครับ ว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าในเรื่องของตัวโปรแกรมนะครับที่ใช้สำหรับการจัดการเจ้า PDF เนี่ยมันจริงมันมีอยู่หลายหลายตัวนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเองนะครับมีการใช้งาน PDF เยอะ เพราะฉะนั้นโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับ PDF ก็จะมีมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยบางคนก็อาจจะเลือกไปที่Acrobat นะครับ โปรแกรม Acrobat หรือว่าจะเป็นโปรแกรมอื่นๆ ที่ใช้ในการ edit ไฟล์ PDF ได้นะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ ก็มาพร้อมค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมเลยได้นำนะครับตัวโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้สำหรับการจัดการ PDF แล้วก็ค่อนข้างที่ใช้งานง่ายรวมไปถึงนะครับ มีราคาที่ไม่แพงนะครับ เพราะสนนราคาอยู่ที่ประมาณ สัก 30 นะครับถึง 40 US ดอลลาร์นะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับบอกไว้ก่อนว่าเป็นตัวทดลองใช้นะครับ เพราะว่า เป็นรูปแบบที่ถ้าเราใช้งานนะครับ ต้องการแล้วถูกใจแล้วต้องการใช้งานก็ซื้อนะครับ ผ่านระบบออนไลน์ได้นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ผมหยิบมาให้ดูว่าตัวฟังก์ชันของตัว PDFZilla นะครับในเวอร์ชัน3 ตัวนี้นะครับ มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เพื่อที่จะอย่างน้อยก็เป็น guideline นะครับสำหรับคนที่มองหาโปรแกรมที่ใช้จัดการไฟล์ PDF อยู่นะครับ ก็อย่ารอช้านะครับ ผมว่าเราไปดูที่ตัวโปรแกรมกันเลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ การที่จะเข้าไปที่ ไปใช้งานได้เราก็ต้องดาวน์โหลดมาก่อนนะ ผมจะพาไปดูเจ้าตัวเว็บไซต์ก่อนนะครับว่า เวลาที่ใช้งานเจ้า PDFZilla เนี่ยต้องไปดาวน์โหลดที่ไหนนะครับ เราลิงก์ไปเลยนะครับ พอคลิกที่ตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับ ก็จะพาเข้าไปสู่เว็บไซต์นะครับ www.pdfzilla.com นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตัวหน้าตาของตัวเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีนะครับอะไรต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวโปรแกรมนะครับ บรรดา product ต่างๆ ของตัวค่าย PDFZilla เนี่ยจะมีเยอะแยะมากมายนะครับ ในตัวที่เป็น PDFZilla เวอร์ชัน3นะครับ มันก็จะแปลงก็จะบอกเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ก็เป็น convert PDF to Word นะครับ PDF to Excel แล้วก็ PDF to Image นะครับ PDF to HTML Flash แล้วก็ create PDF จาก Image ได้ด้วยนะครับ Merge หรือ Cut หรือ Rotate ก็ยังได้เลยนะครับ แล้วก็มีตัว Support Product นะครับ ก็เรียกว่ามีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างในตัวนะครับ อันนี้คือ คร่าว ๆ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่ตัวโปรแกรมอีกทีว่าสามารถทำอะไรได้มากมายขนาดนี้หรือเปล่านะครับ เรามาดูตัวอื่นก่อนนะครับ ก็มีตัวที่เป็น convert PDF to Word นะครับ in 3 click นะครับ ก็ ใน 3 คลิกนะครับจาก PDF เป็น Word นะก็โอเคนะผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีตัว PDFZilla ที่เป็น Screenshot นะครับ มีในส่วนของ Conversion Format นะครับ มี PDFZilla Key Feature อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ จะเห็นได้ว่า Product ค่อนข้างที่เยอะแล้วส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับงานเอกสารทั้งนั้นนะครับ ก็ เรียกได้ว่า เป็นสิ่งที่ ถ้าผู้ใช้เองนะครับกำลังหันมาว่าสนใจในส่วนของการแปลงไฟล์นะครับ การแก้ไขไฟล์หรือว่าการทำ PDF อะไรต่างๆเนี่ยก็ลองมาดูที่ในส่วนนี้ก็ได้นะครับ ส่วนที่เป็น partner ก็มีนะครับโอ้มีในส่วนของ Converter อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็ลองเข้ามาดูกันในเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ส่วนถ้าสนใจนะครับก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดไฟล์ไปได้นะครับ ก็ไฟล์ประมาณสัก8เมกะไบต์นะครับ เท่านั้นเอง จะเห็นไว้ว่าเป็นไฟล์ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ เมื่อ มีการดาวน์โหลดไฟล์เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะได้ตัวโปรแกรมตัวนี้มานะครับ ชื่อ PDFZilla 3 นะครับ แล้วก็หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ ก็เรียกได้ว่าฟังก์ชันง่ายๆเลยนะครับ จัดวางจัดเรียงอะไรไว้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ไม่ต้อง มี กระบวนการลูกเล่นอะไรมากมายนะครับ ก็เล่นกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็มาดูในส่วนในแต่ละส่วนกันแล้วกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับในการใช้งานอยู่บนตัว PDFZilla ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับในส่วนของอันแรกก็จะเป็น PDF to Word Converter อันนี้น่าจะใช้กันเยอะนะครับ โดยเฉพาะยิ่งคนที่ทำงานเอกสารนักศึกษาหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นไฟล์ PDF มาบางทีเนี่ยก็มันถูกป้องกันมานะมันไม่สามารถที่จะ คือบางทีมัน port ออกมาไม่ได้เลยนะครับ เราได้แค่ตัว Copy แล้วก็วางนะครับ ซึ่งมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างนาน บางทีเราอยากได้ตัว format นั้นมาเลย แล้วก็เป็นข้อมูลออกมาอ้างอิงใช้ได้เลยเนี่ยนะครับ ก็แปลงจาก PDF เป็น Word ได้นะครับ แต่ในเคสหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว PDF to Image Converter นะครับแล้ว PDF to Image ก็จะเป็นแบบเหมือนไฟล์ PDF ทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่าบางครั้งไฟล์ PDF นะครับ เหล่านั้นการที่จะนำไปใส่ไว้ในตัวอุปกรณ์บางอย่าง เช่น โทรศัพท์มือถือนะครับ แท็บเล็ตอะไรพวกนี้นะครับ บางทีถ้าเป็น Image มันอาจจะเปิดง่ายกว่านะครับ หรือว่าเป็น Image แล้วสามารถ add เข้าไปใส่ในตัวของ พวก Word PowerPoint อะไรพวกนี้ได้สะดวกกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว PDF เป็น Image นะครับ มันก็สามารถตอบโจทย์ได้มากกว่านั่นเองนะครับ ส่วนถัดมานะครับเป็น PDF to Text Converter นะครับ PDF to Text ก็เหมือนกับว่าแปลงนะครับจาก PDF ให้กลายเป็นอยู่ในรูปแบบ เป็น format ของ text นะครับ หรือว่าใส่ไว้ใน Notepad อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าก็พลิก format กันไปเลยนะครับว่าพอแปลงแล้วก็จะได้เนื้อหาต่างๆที่เป็น text นะครับ ใส่ไว้ใน Notepad เพื่อที่จะนำไปใช้ในการทำงานส่วนอื่นๆต่อไปนะครับ ซึ่งก็นำไปใช้ได้หลายส่วน เพราะว่ามันเรียกว่าเป็น text แล้วนะครับ มันก็จะเป็นเนื้อหาเป็นส่วนของ format ต่างๆนะครับ ซึ่งคุณจะสามารถเอาเนื้อหาต่างๆเนี่ยไปแปะไว้ในไหนก็ได้ เช่นนะครับใน Word PowerPoint ในเว็บไซต์นะครับ อะไรต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับนี้จะสะดวกมากทีเดียว จากนั้นก็เป็น PDF to HTML นะครับ อันนี้ก็แปลงให้กลายเป็น format ของตัวที่ใช้กับบนเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวส่วนโค้ดอะไรต่างๆ พวกนี้ก็เราก็ต้องไปจัดการทีหลังนะครับ แต่ว่าตัวเนื้อหาอะไรต่างๆ ที่เป็น format มันสามารถใส่เข้าไปในตัวที่เป็นเว็บไซต์ได้เลยนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มี PDF to SWF นะครับ ก็แปลงเป็น Flash นะครับ เป็น Flash ไฟล์นะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้ต่อได้นะครับ เพียงแต่ว่าตัวกระบวนการที่เป็น Flash ไฟล์เนี่ยก็อาจจะต้องปรับระบบนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ใช้งานร่วมกันได้นะครับ ถัดมานะครับเป็น PDF to Excel Converter นะครับ อันนี้ก็แปลงไฟล์ที่เป็นตารางนะครับ ที่เป็นอะไรต่างๆเนี่ยใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ให้กลายเป็น Excel นั่นเองนะครับ ก็เป็นรูปแบบที่น่าจะมีการใช้งานมากพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนที่ใช้เกี่ยวกับ Data ที่เป็นข้อมูลการเปรียบเทียบอะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของ PDF to Excel น่าจะเยอะนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นถัดมานะจะเป็นในส่วนของตัว Image to PDF นะครับ ในลักษณะของ Image to PDF เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของรูปภาพนะครับ ที่คุณมีอยู่นะครับ หลายครั้งนะครับที่เรามีรูปภาพอยู่นะครับ แล้วเราก็ต้องการที่จะให้มันเป็น format ในลักษณะของที่นำไปใช้กับอุปกรณ์บางอื่น ๆ ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์ที่อ่าน PDF ได้สะดวกนะครับ หรือว่านำไปแปลงเป็น PDF เพื่อที่จะใช้แทรกไว้ในตัว e-book นะครับ พวก เอกสารที่เป็นออนไลน์ต่างๆนะครับหรือว่าเป็น e-magazine อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถแปลงเป็น PDF แล้วก็ใช้งานร่วมกันได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะคงจะเป็นคนละรูปแบบกับการทำงานของที่เป็น PDF to Image Converter นะครับ เพราะว่าในส่วนของ Image to PDF เนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะของการสร้างนะครับ สร้างเป็น PDF แล้วก็นำไปใช้กับตัว format นะครับในรูปแบบอื่นๆมากกว่านะครับ หรือว่าเป็นการสร้างตัว e-magazine อะไรพวกนี้นะครับ จะสะดวกกว่าเยอะเลยนะ แล้วก็มี PDF Merger นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการรวมไฟล์ นะครับ PDF นะครับที่คุณมีอยู่อาจจะ มีการสร้างไฟล์ PDF มาในแต่ละช่วงนะครับ สมมติว่าเป็นเทอมนะครับ สักปีหนึ่งประมาณสัก 3 เทอมนะครับ คุณมีข้อมูล PDF อยู่แล้วก็ต้องการที่จะเอา PDF เหล่านั้นนะครับ มารวมกันนะครับ จากเทอม 1 ถึงเทอม 3 นะครับ เพื่อจัดเรียงให้ได้เป็นเอกสารชุดที่เอาไปใช้เป็นเอกสารอ้างอิง หรือว่าเป็นเอกสารที่เป็นรายงานประจำปีอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถใช้ PDF Merger นะรวมเข้าไปได้เลยนะครับ แทนที่เราจะต้องไป นั่งแก้ทีละชุดทีละชุดเพื่อที่จะรวมกัน เพื่อที่ให้เกิดเป็นไฟล์ไฟล์เดียวนะครับ อันนี้ก็น่าจะสะดวกกว่านะครับ ทีนี้ก็จะเป็น PDF Cutter นะครับ นอกจากมี Merge แล้วก็ยังมี Cut นะครับ ก็หมายความว่า Cut เนี่ยจะเป็นการตัดเลยนะครับ ก็คือสมมุติว่าเรามี PDF อยู่ประมาณสัก10 หน้านะครับ ตั้งแต่หน้า 5 ลงไปเนี่ยเราไม่เอานะครับ เราต้องการตัดทิ้งเราก็ใช้ PDF ใน PDF Cutter ในการตัดได้นะครับ ซึ่งก็คงต้องบอกว่ามันก็ค่อนข้างมีประโยชน์มากทีเดียวนะครับในการใช้งาน แล้วก็มีในส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็น PDF Rotator นะครับ ตรงนี้จะเป็น PDF นะครับสำหรับการใช้ในการ หมุนนะครับกลับ ภาพนะครับต่างๆ กลับในส่วนของ PDF จากแนวตั้งเป็นแนวนอนนะครับ หรือว่าเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ให้มันเกิดเป็นรูปแบบที่ ให้เหมาะกับการใช้งานในแต่ละบุคคลนะครับ บางครั้งใช้กับตัว device ที่ต้องการนะครับ แนวนอนก็ต้องปรับเป็นแนวนอนนะครับ แต่ว่าบางตัวนี่ใช้เป็นแนวตั้งสะดวกกว่าก็ใช้เป็นแนวตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่า ผู้ใช้ถนัดแบบไหนนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับประมาณสัก 10 นะครับ 10 ฟังก์ชันนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของตัวโปรแกรมที่เรียกว่า PDFZilla นะครับ ก็บอกไว้ก่อนเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าการแปลงไฟล์ PDFZilla 3 นะครับ ในส่วนของตรงที่นำมาให้ดูนี้เป็นส่วนของโปรแกรมที่ยังไม่ได้ regis นะครับ ก็คือยังไม่ได้ลงทะเบียนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานนะครับก็คงต้องบอกว่ามันก็จะมีเอฟเฟกต์ปรากฏขึ้นนะครับ อย่างเช่นลายน้ำอะไรต่างๆ ของตัวโปรแกรมเองนะครับ เพื่อที่จะเป็นการบอกว่าตัวระบบยังไม่ได้ทำการ regis นะครับ แต่ว่าถ้าลงทะเบียนซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมเอาตัว PDF to Word ตรงนี้ละกันนะครับ เอามาให้ดูนะครับ จะให้ดูว่า เวลาเกิดเอฟเฟกต์มันเกิดยังไงนะครับ แล้วก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นไปเลยนะครับ ว่าตัวโปรแกรมใช้งานอย่างไรนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวนะครับ ในส่วนของตัว PDF กันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับผมมี sample ตัว PDF ให้ดูนะครับ1ตัวนะครับ สมมุติว่านะครับผมต้องการนะครับ แปลงไฟล์ PDF ตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็น Word นะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น Word นะครับ RTF นะครับ มี Text File มี JPEG BMP GIF นะครับ PNG HTML นะครับ ต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็คงต้องบอกว่า เวลาแปลงไฟล์นะครับ ก็เราก็เลือกตามนี้นะครับ เลือก Output Format ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ให้ทำการนะครับ แปลงไฟล์นะครับ โดยกำหนดว่าเราแปลงจากหน้าไหนถึงหน้าไหน สมมติว่าเรามี100หน้านะครับ เราก็อาจจะไม่ทำไม่ถึง100หน้า เราอาจจะถึงแค่10เราก็พิมพ์10เข้าไปก็ได้นะครับ เอาแค่10หน้าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่อย่างนั้นก็ ไม่ต้องระบุไปหรือว่าระบุเป็น all ไปแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็คลิก convert แค่นั้นเองนะครับ พอ convert เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะแจ้งว่า ตัว trial ตัวนี้นะครับที่ทดลองใช้เนี่ยมันจะ convert ให้แค่ 50% ของ PDF ไฟล์ที่มีอยู่นะครับ ถ้าคุณต้องการ register เนี่ยมันถึงจะให้ 100% ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ register ก็ได้ครึ่งเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับที่เรา convert นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การใช้งานด้วยนะครับ ตัว Word ที่เป็นพื้นฐานนะครับว่าจะได้ผลออกมาเพียงใดนะครับ ความสมบูรณ์ออกมาจะได้แบบไหนนะครับ บางตัวก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าบางตัวก็จะออกมาสมบูรณ์นะ อย่าง ไฟล์บางตัวนะครับ ก็จะออกมาได้ค่อนข้างจะครบเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวไฟล์ PDF ด้วยจะไม่การันตีนะครับว่าไฟล์ไหนจะได้ครบหรือไม่ครบนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะปรากฏก็คือตัว ลายเส้นนะครับของตัวโปรแกรมมันก็จะปรากฏขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวเอกสารพวกนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะบอกถึงว่าไม่ได้หมายความว่าคุณยังไม่ได้ register นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวโปรแกรมนะครับ อย่างที่บอก ตัวไฟล์เอกสารเองด้วยนะครับ ว่าแปลงได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ผู้ใช้จะได้พบนะครับ กับการใช้งานเจ้าตัว PDFZilla นี้นะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรายการของเรานะครับ และอย่าลืมกด Subscribe Channel NotebookSPEC ให้ด้วยนะครับ คราวหน้าจะมีอะไรดีมาแนะนำ อย่าลืมติดตามชมกันครับ